นี่ มาแล้วครับน้อง skin พี่นั้นชูฉาก <laughs> อ่ะทนายไม่ใส่ skin นะ
ไม่ใส่
ไรยังงามีอ่ะ
<chuckles> ขอเปล่าๆก่อน
ทนาย skill มันคือเพราะมึงจะเปิดแผนที่เว้ยแล้วมึงก็จะมองเห็นเครื่อง เครื่องทั้งหมดใน map กับ กับฮันแล้วก็เพื่อนเพื่อนร่วมทีม
<coughs> มี stack ปะหรือว่า cooldown
อ่าเป็นขีดอ่ะ นี่หุยโคตรเท่ กระดองเต่าเจ็ดสี มณีเจ็ดแสง
ฉันอยู่ตรงนู้นเลย เฮ้ย ส่งจดหมาย
อยู่ใกล้ๆกูเลย
<chuckles> บุรุษไปรษณีย์ส่งจดหมายมาให้ผม บุรุษไปรษณีย์โดนตี
<laughs> เรื่องวันเสาร์ กำลังตึงอยู่ ค้นหาหีบสมบัติตึงๆเฮ้ยมาดูแบบนี้ละไอสัตว์เลี้ยงกูเพิ่งตัวใหญ่กว่ากู
พี่ย่อส่วนไป
<laughs> อย่างน่ารัก กลัวสัตว์เลี้ยงไอเดียวด้วยนะไอ้ดาการลอตต้าตัวชมพูอ่ะ
ลืมชื่อแล้ว
เออ
บุรุษไปรษณีย์ไปแล้ว
เกมไว
เป็นเกย์อีช้างอ่ะ
ทำไมน้องเป็นเกย์อีช้า เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมมัน โอ้โห วางปุ๊บชุบปั๊บ วางปั๊บชุบปุ๊บ
ช่วยแบบอยู่หน้าเก้าอี้เลย
เฮ้ย กดผิด แล้วเขาก็เจ็บกันทั้งคู่
ช่วยปั่นครับ ไปช่วยปั่น
แป๊บนึงพี่เป็นตัวปั่นพี่ก็จะรีบปั่น
หาสมบัติมาปั่นไง
เต่าเจ็ดสีไม่นี่เจ็ดแสง
ให้ปั่นอยู่หรือเปล่าครับ
ปั่นอยู่ เฮ้ย มันอยู่ใกล้ๆนี่
ช่วยรักษาก่อน หิวนักบวชหญิง
โอ้ <laughs> โดนไปด้วยเลยดิอ่ะ
เอาแล้วเปิดวาร์ป
โหโคตรตึง ค่อยขี่ปั่นเร็วดีนี่ เฮ้ยโดนไปนั่งบนเรือเลยวะบุรุษไปรษณีย์ เรื่องมันเศร้านะ
พี่ทำอะไรหาสมบัติ
คุณสมบัติอยู่ มันก็อยากอุตส่าห์ดีเห็นกูเนาะ
ผมกำลังไปช่วยเพื่อน
เฮ้ย
ลากกลับมาแล้ว
นึกว่าเป็นนึกว่ามันจะวาร์ปไกลๆมันวาร์ปแค่ใกล้ๆนี่หว่า
แล้วไม่มาตรงนี้ละเนี่ย
ขี่หนีไป ขี่พี่ตรงนี้
<laughs> เมื่อกี้บอกให้หนีไป สักอย่างดิ
ลุม ลุม ลุมพี่หน่อย
ขาดมาขาดมา แต่ลุมก็ได้
เฮ้ย ลุมเลยลุมเลยไปแล้วไปแล้วไป
หันมา
นั่นแหละขี่หนีไป
หนีอะไรอยู่วนอยู่ บายบายพี่
ไม่เป็นไรคีเดี๋ยวพี่จะ อ้าว พี่โดนรักษาอยู่
<laughs> เอาเลย
<coughs> บ้าเอ้ย เจ้าหมอนั่นมันบังอาจ
อุ้ย
พี่มาแล้ว
อุ้ย โอ้ยเต็มเต็มเลย
<laughs>
กูลุกปุ๊บกูนั่งเลย อะไรวะเนี่ย
ไปไป ไปไป
ฉากมันคุ้นๆ
เอา
แล้วกูเล่นยังไงล่ะเนี่ยทีเนี้ย
ไปไปให้ไกล เท่าที่จะทำได้ โอ้ ไม่นะคีพี่เป็นตัวตัดตัวแทนคี โอ้ย จะอิจฉามันไม่เปิดช่องว่างให้เรา อย่าเพิ่งช่วยฉันไปรักษากันก่อนแล้วค่อยมาช่วย ช่วยตอนนี้มันเสี่ยงเกินไป
กด เอฟ หนึ่ง ก็ เดี๋ยวผมไปช่วยพี่
มันเสี่ยงมาก โอ้ย โอ้ยทนายวะ เลือดเต็ม
มาแล้ว
เออ
ผมมาแล้วพี่
ฮี เร็วเข้าขี้ มันกำลังเดินมา
ไป
เฮ้ย
ไปไปไป
ไปแล้ว
เอ้ย
ไปกันชี้พวกเราทำได้
มันโดดขึ้นไปข้างบนแล้วพี่
ข้างบนยิงโดน โห
ที่เดิมเลย
ที่ประจำ ที่เราอาจจะต้องไปฮิวกันก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่มันไปหาพี่เดี๋ยวผมไปช่วยผมไปช่วย
มันเห็น มันเห็นพี่
ผมไปช่วยผมไปช่วย ผมไปช่วยพี่พี่อย่าไปโน้นไปนู้นไปนู้นไปนู้น
พี่วิ่งอยู่พี่วิ่งอยู่ขี้
ไม่ไม่ไม่มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
เฮ้ยมันเห็นไหมพี่ พี่กำลังไปพี่กำลังไปพี่กำลังไปช่วย
ลากมาแทนแล้วลากมาแทนแล้ว เอ้ยไม่โดน
พี่พี่พี่ พี่ช่วยแล้วพี่ช่วยแล้ว
โอเคโอเค
เฮ้ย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  กูสู้เว้ย
อะไรวะเนี่ย หิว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 พี่หิว
เร็วเข้าที หิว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 
พี่
คนสู้ชีวิต ทำไมมันเดือดจังเลยวะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เก่งมากๆเลย ไป
นั่นมันไม่น่าหลอดแล้วปะ
รอดดิพี่ช่วยทานเฟสหนึ่ง
เขาไม่อุ้มวะ เฮ้ยอุ้มแล้วอุ้มแล้ว
ไม่รู้เรื่องของเขา
อุ้มแล้วอุ้มแล้ว
เครื่องนี้เสร็จแล้วเราวิ่งไปด้วยกันนะเฮ้ยทันไหมวะมันไกลมากเลยนะ
เฮ้ยวะ
เฮ้ยพี่ พี่
ดีนะคิวมาก่อน เดี๋ยวผมไปช่วยผมไปช่วย ทันไหมทันไหมเดี๋ยวผมไปช่วยเอง
อ้าวเห็นพี่
ไม่รู้ทันเปล่าอ่ะมันไกลมากเลยอ่ะ
ใช่ไกลมากเลยคี แต่คีไม่ต้องมาช่วยพี่นะ พี่ต้องจากคีไปในวันนี้
ไม่ทัน
เออ
ที่ผ่ายแล้ว
ช่อคี
หลุมอยู่ไหนวะ
ความหวังของหมู่บ้าน
เหมือน เหมือนเห็นอยู่แวบๆอ่ะ
หายเจอ ฉันเอาสมบัติไปที่นั่นหมดแล้ว
ทนายไม่เห็นท่อ ตาไม่เห็นกว้างไกลจริงเลย
เฮ้ยเออเฮ้ย
เอ้ย
เออ หามหาท่อ หา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวเข้าคี คี โอ้ยมันใช้เทคนิคกูตี ไม่ใช่ไหมเนี่ย กูจะร้องไห้ ยิงกว่าหันหัวหอมน้ำตามันไหล